สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเดินเล่นริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ หลังจากที่ไม่ได้มานานและตั้งแต่มีโควิดอะไรประมาณนี้นะคะ ผู้คนก็ไม่ค่อยจะมากัน อีทเองก็เหมือนกัน เพราะว่าเวลาเดินแล้วใส่แมสมันจะค่อนข้างเหนื่อยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้มา วันนี้แดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยพามาเดินเล่น แม่น้ำเจ้าพระยาช่วงนี้ลดลงไปเยอะนะคะ ก็พอสมควรเลยค่ะ ช่วงนี้ จากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นก็จะไม่ค่อยไกลกันเท่าไหร่ค่ะ จะมีเรือข้ามฟากไปพาสาร แล้วก็จะมีจากพาสารไปที่ศาลเจ้าฝั่งนู้นค่ะ นี่คือบรรยากาศโดยรอบค่ะ ตรงนี้จะเป็นริมเขื่อน เป็นที่จัดงานตรุษจีน เวทีริมน้ำก็จะจัดกันบริเวณนี้ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ไหนๆก็มาริมน้ำเจ้าพระยาแล้วเราไปฟังประวัติความเป็นมากันหน่อยนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยามีต้นกำเนิดอยู่ตรงนี้เองค่ะ ตำบลปากน้ำโพ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ เป็นจุดที่แม่น้ำสี่สายไหลมารวมกันค่ะ ก็จะมีแม่น้ำปิง แม่น้ำวัง ซึ่งแม่น้ำปิง แม่น้ำวังก็อยู่ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งที่อีทยืนอยู่นี่ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่น้ำยมกับแม่น้ำน่านไหลมารวมกัน แม่น้ำเจ้าพระยาบางคนก็จะเรียกว่าแม่น้ำสองสีค่ะ เพราะจะมีบางช่วงที่จะเห็นสีแตกต่างกันโดยชัดเจนค่ะ ก็ฝั่งนี้ก็จะออกสีเขียวหน่อย ฝั่งนู้นก็จะออกสีแดงๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่น้ำปิงกับแม่น้ำวังไหลมารวมกัน ซึ่งแม่น้ำปิงมีต้นกำเนิดมาจากยอดเขาน้ำถ้วยค่ะ บนเทือกเขาแดนลาว ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นู่นนะคะ ไหลลงผ่านมาทางใต้ ผ่านจังหวัดลำพูน แล้วไหลไปบรรจบกับแม่น้ำวังที่บ้านปากวังจังหวัดตาก แม่น้ำปิงมีความยาวตั้งแต่ต้นกำเนิดจนถึงต้นแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณ 600 กิโลเมตรค่ะ ส่วนแม่น้ำวัง แม่น้ำวังมีต้นกำเนิดบริเวณทางตอนเหนือของน้ำตกวังแก้ว บนทิวเขาผีปันน้ำในเขตอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง โดยไหลผ่านจังหวัดตากและไปรวมกับแม่น้ำปิง ที่บริเวณชายฝั่งเหนือบ้านปากวังจังหวัดตาก แม่น้ำวังมีความยาวทั้งสิ้นประมาณ 300 กิโลเมตรค่ะ ส่วนฝั่งนู้นที่เลยพาสารไปนะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำยมกับแม่น้ำน่าน แม่น้ำยมจะมีต้นกำเนิดจากดอยชุนยวม2ซึ่งอยู่ที่ทางใต้ของทิวเขาแดนลาวในเขตอำเภอปงจังหวัดพะเยา ไหลผ่านไปทางตะวันตกเฉียงใต้ ผ่านจังหวัดแพร่สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตร แล้วไปรวมกับแม่น้ำน่านที่บ้านเกยชัยอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นี่เองค่ะ แม่น้ำยมจะมีความยาวทั้งสิ้นประมาณ550กิโลเมตร ส่วนแม่น้ำน่านมีต้นกำเนิดจากทิวเขาหลวงพระบาง ด้านทิศตะวันตกในเขตตำบลปอเกลือเหนืออำเภอบัวจังหวัดน่าน ไหลไปทางทิศเหนือแล้วหักลงทางใต้ผ่านจังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลก โดยไหลผ่านจังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรแล้วไปรวมกับแม่น้ำยมก่อนที่จะไปรวมกับแม่น้ำปิงวังที่ตำบลแควใหญ่ก็คือจุดที่พาสารนี่แหละค่ะตรงนี้แหละที่เขาเรียกว่าต้นกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ แม่น้ำน่านมีความยาวทั้งสิ้นประมาณ740กิโลเมตร ก็จะเห็นเป็นเกาะกลางเห็นไหมคะจะเป็นเกาะกลางตรงที่พาสารตั้งอยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็นปิงวังฝั่งนู้นก็จะเป็นยมน่าน ส่วนตรงนี้เป็นต้นกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ เป็นจุดเช็คอินที่ใครๆผ่านมาก็จะมาถ่ายรูปกันยามเย็นๆนี่พระอาทิตย์ตกดินจะสวยมากเลยนะคะแล้วยิ่งช่วงลอยกระทงจะเห็น พระจันทร์ได้ชัดเจนค่ะอีชอบมาถ่ายรูปบริเวณนี้ แม่น้ำเจ้าพระยาจากตรงนี้ ก็จะไหลลงไปที่จังหวัดอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีแล้วก็ไปกรุงเทพมหานครแล้วไหลลงสู่อ่าวไทยที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ มีความยาวจากตรงนี้ทั้งสิ้นประมาณ370กิโลเมตร แม่น้ำเจ้าพระยานี้ก็เปรียบเสมือนเส้นโลหิตใหญ่ของไทยเชียวล่ะค่ะ ก็จะมีบางช่วงบางตอนที่แม่น้ำจะลึกแล้วก็เชี่ยวมาก การเดินเรือก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะจะไม่เหมือนกับช่วงตรงที่อีทยืนอยู่นี่ตรงนี้แม่น้ำจะไม่ค่อยไหลแรงเท่าไหร่นัก แต่ก็ต้องคอยระมัดระวังค่ะ เราไปชมบรรยากาศรอบๆกันนะคะ